สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงนะคะ วันนี้เราก็จะมากับคลิปแรนดอมในหัวข้อที่ว่า มรสุมชีวิต เพราะคุณต้องเป็นเสาหลักของคนในครอบครัวนะคะ พลังงานบุญแล้วก็นะสิ่งที่คุณทำจะหนุนนำดวงชะตาของคุณไปในทิศทางใดนะคะ เป็นการเปิดดวงของคุณ คนที่เข้ามาเจอคลิปแรนดอมคลิปนี้นะคะ ตรวจสอบพลังงานของคุณหรือว่าใครก็ได้ที่เข้ามาฟังคลิปแรนดอมคลิปนี้นะคะ ลัคนาราศีแล้วก็ตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับคุณและเขา Saturn คนที่เกิดในวันเสาร์นะคะธาตุดิน เอิร์ธธาตุดินพฤษภกันมังกร เนปจูนนะชาวธาตุดิน แคปริคอนราศีมังกรชาวธาตุดิน จูปิเตอร์คนที่เกิดในวันพฤหัส ยูเรนัสชาวธาตุลม มิถุนตุลกุม วีนัสราศีพฤษภราศีตุลแล้วก็เทอรัสราศีพฤษภชาวธาตุดินนะคะ ตัวเลขที่เกี่ยวข้องก็มีเลขสอง เลขสิบ เลขสิบนะคะ เลขสิบหก ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบหก สิบแปด แล้วก็สิบเก้านะคะ ส่งผ่านพลังงานของคุณอนุญาตให้นะ เทวดาประจำตัวของคุณนะ เปิดดวงชะตาของคุณด้วยเนาะ เรามาดูนะคะ ตรวจสอบพลังงานชีวิตของคุณนะคะ หากคุณพบเจอมรสุมชีวิตนะคะ เพราะว่าคุณต้องเป็นเสาหลักของคนในครอบครัว พลังบุญนะหนุนนำดวงชะตาของคุณไปในทิศทางใดเนาะ ขออนุญาตเทวดาประจำตัวของคุณแล้วก็นะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้ากรรมนายเวรของคุณด้วยนะ เปิดดวงชะตาของคนที่มาเจอคลิปแรนดอมคลิปนี้นะ เป็นดวงของคุณ ดวงของใครก็ได้ที่เข้ามาเจอคลิปแรนดอมคลิปนี้นะคะ พลังบุญของคุณ พลังงานของคุณเป็นอย่างไร สำหรับใครที่นะคะ พบเจอมรสุมแล้วยังเป็นเสาหลักของคนในครอบครัวอีกนะคะ พลังงานของคุณเป็นอย่างไร ขอดูในอดีตหน่อยนะ คุณเจอเรื่องอะไรมา สามดาบ สองถ้วย สามถ้วยอิลิเวิร์ด สามถ้วยกลับหัวนะคะ แล้วก็ King of Swords สิบเหรียญ ขอขยายแถวแรกหน่อย สามเหรียญ The Chariot ห้าเหรียญ The High Priestess Queen of Wands นะคะ พลังงานของคุณ เป็นพลังงานของคนที่นะคะผิดหวัง ในเรื่องของความรัก นะอาจจะ ความรักที่เกี่ยวกับการที่แบบสร้างครอบครัว หรือว่าแต่งงานแล้ว หรือว่ามีคนรักแล้วก็ถูกหักหลัง นะคนรักมีความสัมพันธ์อื่นได้ ไปเลือกความสัมพันธ์อื่นได้ หรือว่าบางคนท่านนะคะ ก็เป็นพลังงานของพ่อม่ายแม่ม่ายนะตอนนี้เวลานี้ แล้วก็ยังเป็นเสาหลักของคนในครอบครัวอีกนะอาจจะมีลูกติดนะคะมาจากสามีเก่าแฟนเก่าคนรักเก่าได้ นะแล้วก็รู้สึกว่าตัวคุณเนี่ยพอเป็นเสาหลักของคนในครอบครัวแล้วนะสิ่งที่คุณต้องทำคือ การที่นะ ไปทำงานนอกบ้านนะหาเงินเข้ามาจุนเจือคนในครอบครัวเลี้ยงดูคนในครอบครัวพ่อแม่ลูกนะคะหรือว่าภาระต่างๆนะคุณก็เป็นเสาหลักนั่นแหละนะคะแล้วสิ่งที่คุณเจอนะคะพอหมดในเรื่องของปัญหาความรัก แล้วนะยังไปเจอปัญหา สังคมเพื่อนร่วมงานอีกนะคะประดังประเดเข้ามา เพื่อนร่วมงานนะมาทุกรูปแบบเลยนะคะ มาทั้งแบบนินทามาทั้งแบบอิจฉามาทั้งแบบแทงข้างหลังมาทั้งแบบเอ่อ เอ่อ ใส่ร้ายใส่ความนะคะอิจฉาในเรื่องของ เอ่อ ชีวิตที่คุณมีอ่ะนะไม่รู้ว่าเขาอิจฉาอะไรนะเขาอาจจะไม่รู้ว่าชีวิตของคุณผ่านอะไรมาก็ได้แต่ณปัจจุบันที่เขาเห็นชีวิตของคุณคือเป็นคนที่ ร่ำรวยเป็นคนที่มีเงินเป็นคนที่มีครอบครัวที่มีความสุขนะคุณอาจจะแสดงออกนะสีหน้าท่าทาง นะการใช้ชีวิตอย่างมีความสุขมีครอบครัวที่อบอุ่นณปัจจุบันนี้ แต่สิ่งที่เขาไม่เคยรู้เลยคือคุณอาจจะเจอนะสภาวะเอ่อครอบครัวที่แตกแยกแตกร้าวมีปัญหาในเรื่องของการเงินด้วย นะคะมีสภาวะหนี้สินอาจจะไม่ได้มีมากแต่ว่าคนอื่นเขามองว่าตัวคุณน่ะสุขสบาย นะคะแล้วก็เป็นคนเก่ง นะที่สามารถที่จะดูแลตัวเองได้ นะเป็นหญิงแกร่งนะเป็นคนที่แบบสามารถที่จะเลี้ยงดูคนในครอบครัวได้เป็นเสาหลักได้เก่งมากแล้วก็เป็นคนที่มีความรู้แล้วอีกอย่างหนึ่งอ่ะ คุณอ่ะนะเป็นคนที่เหมือนกับว่าค่อนข้างที่จะคัดสรรในเรื่องของการคบคนหรือว่าการเลือกคู่ นะคะ หรือว่าก่อนที่จะมีแฟนมีคนรักก่อนที่จะเออให้ใครมาเป็นเพื่อนนะคะคุณก็มักที่จะคัดสรรบุคคลเหล่านั้น นะก่อนที่จะให้เข้ามาในชีวิตของคุณ นะหรือว่าคุณเป็นคนที่แบบไม่ค่อยที่จะสนิทกับใคร มักที่จะไปไหนมาไหนคนเดียวด้วย นะคะไปกินข้าวคนเดียวนะคะทำงานเออก็ใช้ชีวิตแบบเออเดินไปไหนมาไหนคนเดียวอ่ะแต่ว่าเวลาทำงานกับคนอื่นก็เป็นคนขยันเป็นคนมุ่งมั่นตั้งใจ นะเป็นคนที่แบบแกร่งอ่ะนะแม้ว่าตำแหน่งหน้าที่การงานของคุณอาจจะไม่ได้สูงโตมากนักนะแต่ว่าเป็นคนที่แบบมีความรับผิดชอบ นะคะ พอเรามีปัญหาสภาวะในเรื่องของการเงินหนี้สิน แล้วก็ภาระของคนในครอบครัวเนี่ย ตัวคุณก็เลยเป็นคนขยันมากๆนะ อาจจะทำอาชีพหลายอย่าง แต่ก็มันก็ไม่ได้ทำให้ตัวคุณเนี่ยหลุดพ้นในเรื่องของสภาวะหนี้สินบางส่วนได้อะ คือแบบเหมือนแค่นะ พอกินพอใช้พออยู่ หรือว่าแค่ที่จะทำให้เอ่อลูกหลานหรือว่าคนในครอบครัวไม่เดือดร้อนก็พอแล้วนะ ตัวคุณไม่ได้มีความที่แบบร่ำรวยอะไรมากนะ เพราะว่า Queen of Wands ตรงนี้คือแบบแต่งตัวธรรมดามาก แต่ดูดีมีสง่าราศีนะคะ เป็นคนเก่งอ่ะ คือหัวหน้างานหรือว่าเพื่อนร่วมงานหรือว่าคนอื่นมองเห็นคุณคือคุณเป็นหญิงแกร่งนะคะ เป็นพลังงานของพ่อม่ายแม่ม่ายได้ แล้วก็เป็นคนที่เหมือนกับว่ามีเซนส์ด้วยนะ เส้นทางชีวิตของคุณนะ อาจจะเหมือนกับว่าโดนเหมือนกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าจักรวาลนะคะ กำหนดดวงชะตาให้นะ ให้เป็นคนเก่งแล้วก็ให้เป็นเป็นคนแกร่งนะ ทำหน้าที่หลายอย่าง ทำอาชีพหลายอย่างได้ด้วยนะคะ เรามาดูกันว่า พลังงานปัจจุบันนี้ของคุณเป็นอย่างไรนะคะ ปัจจุบันนี้ชีวิตของคุณเป็นอย่างไร ชีวิตของคนที่มาเจอคลิปแรนดอมคลิปนี้เป็นยังไงบ้างนะ สิ่งที่คุณทำนะ อาจจะเป็นบุญเก่านะ ความดีของคุณ ส่งผลให้ชีวิตของคุณเป็นอย่างไรปัจจุบันนี้ เป็นพลังงานรวมนะคะ สิบเหรียญ in reverse นะคะ ถามว่ารวยไหมยังนะคะ ถามว่าชีวิตครอบครัวมีความสุขไหมก็ยัง อาจจะยังเป็นพ่อม่ายเป็นแม่ม่ายอยู่ <laughs> นะคะ หรือว่ายังไม่มีครอบครัวที่แบบจริงจัง หรือว่าไม่กล้าที่จะเปิดใจให้ใครเข้ามาในชีวิตด้วยก็ได้ เป็นพลังงานของคนที่เหมือนกลัวในเรื่องของความสัมพันธ์ที่แบบ เออ ในเรื่องของกลัวความเจ้าชู้นะ กลัวการถูกหลอกนะคะ หรือว่าบางคนท่านคือแบบเหมือนถูก เอ่อ คู่รักคนรักสามีเนี่ยนะคะ ทำร้าย ทำลายจิตใจจนไม่กล้าที่จะเปิดใจ มีความรักให้ใครหรือว่านะ อาจจะเข้าเว็บไซต์นะคะ Tinder หาคู่หาแฟนหาคนรักแล้วก็ถูกหลอกนะคะ ถูกสแกมเมอร์หลอก ถูกคนปกติหลอกก็มีนะคะ เหมือนกับว่าสิ่งที่คุณเจอเนี่ยทำให้คุณเหมือนไม่เชื่อในเรื่องของความรัก ไม่เชื่อในเรื่องของรักแท้ด้วยนะ อาจจะเลือกที่จะเป็นโสดนะคะ เลือกที่จะเป็นพ่อม่ายเป็นแม่ม่ายนะ คุณเป็นคนสวยนะ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์นะ แต่เป็นคนที่เหมือนกับว่า ซ่อนเสน่ห์ ซ่อนความเก่งนะ เก็บความฉลาดไว้อะนะ แล้วก็คุณเป็นเหมือนกับว่าเป็นลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ คุณสามารถที่จะ เอ่อ ทำทุกสิ่งทุกอย่างได้นะ คุณอาจจะเหมือนกับว่ามีทั้งกรรมเก่า มีทั้งกรรมใหม่นะคะ ที่ทำให้ตัวคุณเนี่ยอาจจะไม่ได้ประสบความสำเร็จในชีวิตสักเท่าไหร่ อาจจะเป็นในเรื่องของการที่แบบว่าเออสร้างเวรสร้างกรรมมา ผูกติดมาจากอดีตชาติได้ด้วยนะ แล้วก็ปัจจุบันนี้ก็อาจจะยังไม่หลุดพ้นนะ แต่เชื่อว่าคุณเป็นคนที่นะแกร่ง แล้วก็มีความรู้ความสามารถนะ ผ่านพ้นอุปสรรคไปได้แหละนะ แม้ชีวิตของคุณจะไม่ได้ร่ำรวยนะ ชีวิตครอบครัวไม่ได้มีความสุข ไม่ได้สมบูรณ์นะ ไม่ได้มีสามี ไม่ได้มีคนมาช่วยเหลือ ในเรื่องของการหารายได้สร้างรายได้ แต่คุณก็สามารถที่จะดูแลตัวเองได้เป็นอย่างดี ในเรื่องของการหาเงินสร้างรายได้นะคะ แล้วก็มองว่าคนที่มาเจอคลิปว่าคลิปนี้นอกจากนะคะ คุณจะเป็น ผู้หญิงเก่งแล้วก็แกร่งนะคะ แล้วก็ยังเป็นคนที่มีความรู้มีความสามารถในเรื่องของการมีเซนส์นะคะ มีครูบาอาจารย์คุ้มครองด้วยนะ อาจจะทำอาชีพเสริมหรือว่าเป็นอาชีพหลักในเรื่องของการที่แบบทำ เอ่อ เป็นหมอดูนะคะ เป็นครูผู้ให้วิชาความรู้ก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ชีวิตของคุณปัจจุบันนี้นะ เมื่อเป็นลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วนะ มรสุมชีวิตที่คุณเจอเนี่ยนะ สอนอะไรคุณบ้างนะ ทำให้คุณเรียนรู้อะไรบ้าง มรสุมที่คุณเจอนะคะ มรสุมที่คุณเจอนะ ถามว่าชีวิตของคุณประสบความสำเร็จหรือยัง ก็ยังไม่ แต่ก็ยังทำให้ตัวคุณเนี่ยสามารถที่จะสร้างรายได้ นะคะ เป็นอาชีพเสริมได้ด้วยนะ บางคนท่าน เหมือนเปลี่ยนผันนะคะ จากอาชีพเสริมกลายมาเป็นอาชีพหลักก็มี แต่ถามว่าเส้นทางชีวิตของคุณเนี่ย มันเหมือนกับว่า เออ มันอาจจะเป็นเรื่องที่แบบ ค่อนข้างที่จะ ทำร้ายทำลายจิตใจของคุณนะ เพราะว่า กว่าที่คุณจะมานะ มาเป็น มาทำอาชีพนี้นะ คุณผ่านความทุกข์นะ คุณผ่านปัญหา นะ อะไรมาเยอะแยะมากมายอะนะคะ แล้วก็นะ สภาวะของจิตใจค่อนข้างที่จะย่ำแย่มากๆ แล้วคุณก็ยังไม่ลืมนะ อาการความรู้สึกความเจ็บปวดนะ ที่คุณเคยได้รับจากบุคคลเหล่านั้น นะคะ การกระทำของบุคคลเหล่านั้นนะ สอนนะคะ อาจจะทำให้คุณนะ ได้รับรู้ถึงความเจ็บปวด แล้วคุณก็นำเรื่องราวมาเล่ามาบอกคนอื่นๆนะคะ ผ่านทางช่องทางโซเชียลได้ด้วยนะ อาจจะเป็นครูบาอาจารย์เป็นไลฟ์โค้ชมาสอนคนอื่นในเรื่องในสิ่งที่คุณรู้มานะคะ ในเรื่องของกฎแห่งกรรมบ้างละ ในเรื่องของการที่แบบทำดีได้ดีบ้างละ ในเรื่องของพระพุทธศาสนานะ สิ่งต่างๆเนี่ยคุณนำมาเอ่อใช้เป็นอาชีพในการทำ เอ่ออาชีพสร้างรายได้ในทางโซเชียลได้ด้วยนะ ยูทูบเบอร์อะไรเงี้ยนะ คุณก็นำมาเล่ามาบอกคนอื่น มาสอนคนอื่นนะคะ สร้างรายได้ให้กับคุณ แต่ถามว่า สิ่งนี้นะทำให้คุณร่ำรวยได้ไหมก็ยังสามารถที่จะเอ่อดำรงชีวิตต่อไปได้มีรายได้ก็พอแล้วเนาะแล้วก็เป็นสิ่งที่คุณเหมือนกับว่าถนัดด้วยนะแล้วคุณเรียนรู้มาเองคุณเอาประสบการณ์ชีวิตของคุณมาสอนมาบอกมาเล่าคนอื่นๆแม้คุณจะรู้สึกว่า อ่าการตอบรับ นะคะยังไม่ได้เหมือนกับว่ามีคนติดตามมากมายแต่นะอย่างน้อยๆสิ่งที่คุณทำเนี่ยมันก็ยังสามารถที่จะทำให้คนอื่นนะกลัวในเรื่องของเวรกรรมบาปกรรมได้เนาะเออเราทำเพราะว่าใจรักไง นะคะแม้ว่าจะยังไม่ประสบความสำเร็จหรือว่ามีชื่อเสียงโด่งดังก็ไม่เป็นไรสำหรับใครที่ทำอาชีพนี้เป็นไลฟ์โค้ชนะคะ สอนสั่งคนอื่นเนาะชีวิตของคุณนะคะ คุณได้รู้ว่า มรสุมชีวิตเนี่ยนะทำให้คุณเหมือนกับ เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางใด ดีขึ้นหรือเปล่านะเส้นทางชีวิตของคุณเนี่ยเปลี่ยนแปลงมาในรูปแบบเนี้ยดีไหมคุณรู้สึกว่าการที่นะคุณทำตัวเป็นคนดี นะคะการที่มาสอนมาบอกมากล่าวมาเล่านะสิ่งต่างๆที่คุณได้เรียนรู้มาเนี่ยนะทำให้คนอื่นๆนะอาจจะต้องเหมือนกับ เกรงกลัวนะในบาปกรรมในสิ่งที่ทำด้วย บางครั้งคุณอาจจะหวั่นกลัวว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ย นะคำสอนที่คุณบอกเนี่ยนะคนอื่นจะไม่เชื่อหรอกหรือว่ามันก็จะมีบางคนที่แบบเหมือน ไม่ค่อยที่จะศรัทธาไม่ค่อยที่จะเชื่อ นะแต่ว่ายังไงซะ เอ่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือว่าจักรวาลนะคะได้ลิขิตให้คุณมาทำในเรื่องแบบนี้แล้วนะจงทำด้วยใจรักนะคะทำเพราะว่าเอ่อตัวเราเนี่ยเหมือนกับว่าแม้มันจะไม่ใช่นะคะ ในครั้งแรกนะในในเรื่องของการที่แบบมาบอกมากล่าวมาเล่าเนี่ยแม้จะไม่มีใครสนใจแม้จะไม่มีใครเชื่อแต่ขอให้คุณทำด้วยใจรัก นะคะสักพักหนึ่งก็อาจจะมีคนติดตามมีคนมาชื่นชม นะคะในเมื่อเส้นทางนี้คุณได้เลือกแล้วเนาะบางคนท่านคือเหมือนกับว่าหยิบจับมาเป็นอาชีพหลักแล้ว นะคะ เรามาดูซิว่านะคะ ต่อไปชีวิตของคุณ สิ่งที่คุณเลือกทำนะต่อไปชีวิตของคุณเนี่ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะจะช่วยเหลืออะไรคุณได้บ้าง จะช่วยเหลืออะไรคุณได้บ้างเพราะนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็จักรวาล นะได้จัดสรรให้คุณมาเจอนะอาชีพนี้เหตุการณ์นี้นะคะ The Strength ความเข้มแข็งนะจิตใจที่เข้มแข็ง นะถ้าหากจะมีมรสุมเข้ามาในชีวิตของคุณอีก นะคะเหตุการณ์เข้ามาในชีวิตของคุณอีกถ้าคุณไปเจอเรื่องราวหรือว่าเหตุการณ์ที่มันซ้ำแล้วซ้ำอีก นะคะอาจจะเป็นสภาวะของบุคคลรอบข้าง นะเหตุการณ์รอบข้างนะคะเหตุการณ์เดิมๆเหตุการณ์ซ้ำๆคำพูดเก่าๆเดิมๆเรื่องราวเดิมๆเนี่ยคุณก็นะคะไม่ต้องกลัวอะไรอีกแล้วเพราะว่าชีวิตของคุณได้ผ่าน ทุกข์ผ่านร้อนผ่านหนาวมาหมดแล้ว นะสิ่งที่คุณเจอเนี่ยมันเหมือนกับว่าถ้าคุณจะเจออีกครั้งหนึ่งมันก็ไม่ใช่ปัญหา นะ แล้วก็ตัวบางคนบางท่านคือแบบเหมือนอายุยังน้อยด้วยนะ แต่ว่านะเป็นคนที่แบบเออโตเกินวัยก็ได้วุฒิภาวะนะคะ มากกว่าคนที่มีอายุมากกว่าซะอีกอะนะ บทเรียนนะมรสุมบางอย่างสอนให้คุณนะคะ เหมือนกับว่าเป็นคนเข้มแข็งแล้วก็เติบโตมาด้วยตัวเองนะ เรียนรู้ได้ด้วยตัวเอง สอนตัวเองนะคะ คือมรสุมสอนคุณอะชีวิตคุณก็เลยเหมือนกับว่ามีความที่แบบเข้มแข็งนะ ผ่านร้อนผ่านทุกข์ผ่านหนาวมาได้ด้วยตัวเอง แล้วก็สามารถที่จะนำมาบอกเล่าคนอื่นได้ด้วยนะคะ พอเหมือนกับว่าพอคุณไปเจอ บุคคลหรือว่าสังคมสังคมรอบข้างเหล่านี้คุณก็จะไม่ต้องกลัวอะไรอีกแล้วนะคะ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างได้สอนคุณหมดแล้วนะ เจ็ดดาบตรงนี้น่าที่จะเหมือนกับว่าคุณรู้เท่าทันเหตุการณ์ คุณรู้เท่าทันอนาคต คุณรู้เท่าทันคน คุณรู้นิสัยใจคอของคน คุณอ่านใจ การอ่านนิสัยใจคอของคนได้ออกอะนะคะ หรือว่าเรียนรู้ได้เก่งด้วยนะ แล้วคุณก็ไม่ปล่อย ให้นะเหตุการณ์มันเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำอีกในชีวิตของคุณอะนะ บทเรียนครั้งนี้มันสอนหลายสิ่งหลายอย่างคุณเลยอะนะคะ หรือว่าบางคนท่านคือแบบเหมือนเมื่อได้เข้ามาเรียนรู้ในเรื่องของการที่จะต้องเอ่อรู้จักนะอดทน รู้จักรอคอย รอคอยความสำเร็จ นะ ความสำเร็จมันมันมีระยะเวลาของมันอยู่แล้วนะ เราไม่ต้องไปรีบร้อน ไม่ต้องไปเร่ง นะ โอกาสของเรามันมีแน่นอน ทุกคนมีโอกาสของตัวเอง นะ เมื่อคุณเหมือนกับว่าตั้งใจใจจดใจจ่อที่จะรอช่วงโอกาส รอเวลาดีๆ ที่จะทำให้ตัวคุณเนี่ยประสบความสำเร็จเนี่ย มันก็เหมือนกับว่าทำให้คุณไม่ต้องรีบร้อนใจร้อน นะคะ บางคนท่านรีบร้อนใจร้อนเนาะ เมื่อมรสุมผ่านไปนะ มรสุมชีวิตของคุณผ่านไปแล้ว สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะจะประทานสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณเรื่องอะไรบ้าง คุณจะได้พบเจอเรื่องอะไรบ้าง นะคะ ความรู้ความสามารถความเชี่ยวชาญของคุณ มันจะกลายเป็นความชำนาญ มันจะกลายเป็นความคุ้นเคย ความเคยชิน นะคะ คุณจะเหมือนกับว่าสามารถที่จะบอกกล่าว สามารถที่จะสอนคนอื่นได้นะ ในจิตใต้สำนึกของคุณได้ด้วย นะคะ แล้วคุณไม่ต้องหนีปัญหาอะไรอีกแล้วนะ เพราะว่า นะต่อจากนี้เป็นต้นไปนะ สิ่งที่คุณสมควรที่จะได้รับอะนะคะ อาจจะเป็นบุญเก่าที่คุณทำไว้ สะสมไว้มาตั้งแต่อดีตนะ เออ อาจจะเป็นภพนี้ชาตินี้ก็ได้ หรือว่าเป็นอดีตก็ได้ที่มันเป็นบุญเก่าของคุณอะ จะส่งเสริมทำให้คุณได้รับความสำเร็จนะ ได้รับโชค ได้ ได้รับในเรื่องของการเงิน ได้รับผู้สนับสนุนนะคะ แล้วก็คนที่ เอ่อ เป็นศัตรูของคุณนะคะ อาจจะเป็นศัตรูเก่าๆอ่ะนะคะ เวรกรรมเก่าๆก็จะหมดไปนะ เออ ปัญหาจะหมดไป นะสำหรับใครที่แบบเคยแต่งงานเคยมีครอบครัว เจ้ากรรมนายเวรนะเขาได้ปลดปล่อยให้คุณได้มีโอกาสเริ่มต้นชีวิตใหม่ มีความรักใหม่แล้ว พบเจอสังคมใหม่ พบเจอสิ่งใหม่ นะคะ คุณไม่ต้องแข่งขัน ไม่ต้องไปต่อสู้ ไม่ต้องนะแข่งแย่งชิงดีกับใคร สิ่งที่คุณสมควรจะได้รับนะ อาจจะเป็นเหมือนพลังงานคนเก่าเลยอะเนื้อคู่คนเก่าๆนะเขาจะกลับมา เออใครที่แบบว่าเคยพลาดในเรื่องของการที่แบบ เหมือนคนรักเก่าอดีตเก่าอะคือเหมือนกับตัวเขาก็มี เวรกรรมนะบ่วงกรรมของเขา พอเขาไปชดใช้เสร็จนะเขาก็จะกลับมาหาคุณนั่นแหละ ความรักที่เขาเคย ทิ้งคุณไปก็ได้นะอาจจะเป็นพลังงานคนเก่าก็ได้นะอาจจะกลับมา หรือว่าบางคนท่านคือแบบณตอนนี้เวลานี้จะเป็นพลังงานของคนที่เหมือนกับมีทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ โดยที่ไม่จำเป็นต้องพึ่งพาอาศัยคนรักก็ได้นะ คือสร้างมาด้วยตัวเองอ่ะมีความสุขได้ด้วยตัวเอง นะแล้วก็รู้สึกว่า ต่อจากนี้เป็นต้นไปคุณไม่ต้องเหนื่อยแล้วนะเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างคุณจะได้มาแบบง่ายๆ นะคะ ไม่ต้องเรียนรู้อะไรมากแล้ว คุณรู้หมดทุกอย่างแล้วอะนะคะ แล้วการที่คุณจะต้องไปบอกไปสอนไปสั่งคนอื่นเนี่ย คือต่อต่อจากนี้เป็นต้นไปไม่ว่าคุณจะพูดอะไร ทุกคนจะเชื่อคุณหมดเลย เพราะว่านะคุณมีประสบการณ์นะทุกเรื่องราว ทุกเหตุการณ์ที่คุณได้เรียนรู้มานะมีทั้งในเรื่องของเหตุแล้วก็ผลมาบอกเล่าคนอื่น ใครที่นะคะอยากจะได้ในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองบ้านรถที่ดินนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเนรมิตให้กับคุณนะคุณจะมีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตนะคุณเคยพลาดโอกาสนั้นไป เคยเสียโอกาสนั้นไป เคยถูกหลอกนะคะเคยถูกทำให้เหมือนกับว่าล้มละลายในชีวิตอะ ต่อจากนี้เป็นต้นไปนะคุณจะหมดทุกข์นะหมดโศก หมดปัญหาแล้วนะคุณจะไม่โสดอีกต่อไปแล้ว นะคุณจะมีเนื้อคู่นะคุณจะมีคนที่มาเปย์คุณ มามอบความรักให้กับคุณนะมามอบความสุขให้กับคุณ ต่อจากนี้เป็นต้นไป นะคะ คือคุณจะสั่งคุณจะบอกอะไรนะสามีคนรักจะเชื่อฟังคุณหมดทุกอย่าง นะชีวิตของคุณเหมือนกับว่าได้เกิดใหม่นะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ นะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะเนรมิตให้กับคุณแล้ว ในเวลาอันใกล้นี้สำหรับใครที่รอคอยในเรื่องของเอ่อโชคชะตานะแล้วก็เคยแบบว่ากล่าวโทษโชคชะตาว่าเออโชคชะตาไม่เคยให้อะไรฉันเลยอ่ะให้แต่ความผิดหวัง ให้แต่ความโชคร้าย ให้แต่เอ่อปัญหามรสุมชีวิตนะต่อจากนี้เป็นต้นไป คุณไม่ต้องตามหาแล้วนะคุณไม่ต้องเหนื่อยแล้วนะเพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะจะนำพามาให้คุณเร็วๆนี้นะคะ เป็นเรื่องอะไรบ้างนะคะ ผ่านมรสุมผ่านเรื่องราว ผ่านปัญหาชีวิตมาเยอะแล้วนะ ต่อจากนี้เป็นต้นไป คุณจะเจอเรื่องอะไรบ้าง ชีวิตของคุณนะคะ จะประสบความสำเร็จ จะเจอเหตุการณ์เรื่องอะไรเร็วๆนี้นะคะ ใครที่มาถึงจุดๆนี้แล้วเนาะ นี่เป็นดวงของคุณนะคะ เป็นพลังงานบวก เป็นเรื่องราวเหตุการณ์ชีวิตของคุณเมื่อผ่านมรสุมชีวิตมาแล้วนะคะ ชีวิตของคุณจะได้เจอ สิบใบ อนาคตที่ดี นะ การวางแผนอนาคตที่ดีนะ ปัญหาความเครียดต่างๆ ที่คุณเคยมีนะ มันจะหายไป The Magician แล้วก็นะ ความทุกข์นะ หรือว่าการที่แบบตัวคุณเนี่ย เหมือน ใช้ชีวิตที่นะ ไม่เคยที่จะ คาดหวังนะคะ บางคนท่านคือไม่เคยคาดหวังความสำเร็จ ไม่เคยคาดหวังความร่ำรวยนะ ต่อจากนี้เป็นต้นไป นะ คุณจะได้รับสิ่งสิ่งนั้น คุณจะได้รับความร่ำรวยความสำเร็จนะ คุณไม่ต้องเหนื่อยอีกแล้วเนาะ คุณไม่ต้องไปต่อสู้กับใครอีกแล้วนะคะ แล้วคุณก็ไม่ต้องเหมือนกับว่า ไปกลัวสิ่งใดอีกแล้วนะ เพราะว่าคุณรู้หมดทุกอย่าง คุณเป็นคนที่เหมือนมีประสบการณ์ชีวิตทุกอย่างแล้วนะ คุณเจ็บปวดมาเยอะแยะมากมายนะ สิ่งที่คุณจะได้รับนะ หรือว่านะผลกรรมที่คุณทำดีไว้มันจะตอบแทน นะ ให้คุณได้มีความสุขนะ ต่อจากนี้เป็นต้นไปอ่ะ ใครที่เป็นคนโสด ใครที่เป็นพ่อม่ายเป็นแม่ม่าย จะมีความรักดีๆเข้ามา จะมีคนดีๆเข้ามา จะมีสายเปย์เข้ามา จะมีคนมามอบความสุขให้กับคุณ ต่อจากนี้เป็นต้นไปแล้วนะ หรือว่าพลังงานของคนที่แบบอาจจะเป็นวัยรุ่นวัยเรียน วัยสร้างเนื้อสร้างตัวอย่างเงี้ยนะคะ เมื่อคุณได้เรียนรู้การใช้ชีวิตนะคะ ประสบการณ์ชีวิตจะสอนให้คุณเข้มแข็ง แล้วก็รู้จักวางแผนชีวิตได้ในอนาคตเนาะ ก็อย่าลืมเข้ามากด subscribe นะคะ กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ รับเอาพลังงานดีๆเนาะ ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ